สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเป็นภรรยาคนญี่ปุ่นแล้วตรวจสุขภาพอย่างไรไปฟัง คือวันเสาร์หน้านะคะ เราจะไปตรวจสุขภาพ เสาร์หน้าไม่ใช่เสาร์นี้ เสาร์นี้จะไปตรวจสุขภาพ แล้วก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นสวัสดิการของ อ่า พนักงาน บริษัท ของที่ญี่ปุ่น ซึ่งทั้งนี้เนี่ยบริษัทไหนเขาจะมีสวัสดิการนี้ให้หรือไม่อย่างไร ถ้าคุณแต่งงานกับคนญี่ปุ่นก็ให้ไปถามสามีของคุณดูนะคะว่าที่บริษัทเขามีสวัสดิการนี้หรือไม่ มันคือสวัสดิการที่ให้คู่สมรสนะคะไปตรวจสุขภาพได้ เป็นการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งไม่ฟรีนะคะ ของบริษัทสามีเราเนี่ยต้องจ่ายเงิน สองพัน เยน ซึ่งบริษัทเขาก็จะมาถามทุกปีว่าปีนี้จะส่งเมียไปตรวจไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราก็จ่ายเงิน สองพัน ซึ่งของตรวจสุขภาพที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ ตรวจ คร่าวๆ แต่ก็ตรวจทั้งหมดที่เราเคยไปก็จะมี เอ่อ เขาเวลาเราลงทะเบียนไปเสร็จปุ๊บเนี่ย สักพักหนึ่งเขาจะมีเอกสารส่งมานะคะ เป็นซองเอกสารส่งมา ซึ่งในเอกสารนั้นเนี่ยก็จะมี เอ่อ รายละเอียดวันและสถานที่ที่เราต้องไป แล้วก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร ที่ใส่ อุมปินะคะ ที่ใส่อุนจิ แล้วก็ที่ใส่ น้ำปัสสาวะของเรา มาให้เพื่อให้เราอะเตรียมใส่ไปก่อนที่จะไปตรวจสุขภาพใช่ป่ะ แล้วพอเราไปถึงปุ๊บนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน พอไปถึงปุ๊บตรวจสุขภาพก็จะเป็นการเปลี่ยนชุดเข้าไปถึงปุ๊บเอาเอกสารเอา เอ่อ อุนจิของเราเอาฉี่ของเราให้เขา แล้วก็ลงทะเบียน ลงทะเบียนไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่บอกชื่อบอกอะไรเฉย แล้วเขาก็จะมีชุดให้เราเปลี่ยน พอเราเปลี่ยนชุดเสร็จปุ๊บ เอ้ยมีชุดให้เปลี่ยนยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ พอไปถึงเสร็จปุ๊บก็จะมีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ วัดความดัน อ่า ตรวจสายตา แล้วก็ เจาะเลือดนะคะ ไปเจาะเลือด แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการไปคุยกับหมอ เขาจะมีช่องเล็กๆให้ ให้เข้าไปคุยกับหมอ เหมือนหมอก็จะมาถามว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง มีความกังวลอะไรไหม แล้วหมอเนี่ยเขาจะดูผลการตรวจของครั้งที่แล้ว แล้วก็จะมี เอ่อ ค่าที่เมื่อกี้ตรวจไปค่าน้ำหนักตัวความดันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หมอเขาจะดูว่าปีที่แล้วกับปีเนี้ยมันต่างกันยังไง แล้วเขาก็จะบอกเราว่าคุณมีอันนี้ต้องระวังนะ อันนี้ความดันขึ้น ช่วงนี้คุณเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเหมือนแบบปรึกษาคร่าวๆก่อน ถ้าเรามีอะไรที่กังวลเราก็สามารถบอกเขาได้ แต่ปกติของฉันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ อืม แล้วพอเราคุยอะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เราเข้าไปอีกโซนหนึ่ง ซึ่งโซนนั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชุดนะคะ ก็จะเปลี่ยนชุด พอเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็จะมี ตรวจ เขาเรียกอะไรนะ ฉันไม่รู้อะแต่เขาจะเอาที่หนีบมาหนีบแขนหนีบตรงนี้หนีบเท้า <coughs> แล้วก็แบบเอาตัวปั๊มปั๊มมาจุดจุดตรงหัว แล้วก็ให้นอนเหมือนวัดค่าหัวใจวัดค่าความดันอะไรฉันไม่รู้เหมือนกันนะตรงนั้น แล้วก็พอตรวจตรงนั้นเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้ไปอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่อัลตราซาวด์เต้านม ก็คือแบบหามะเร็งเต้านม นะคะ แค่นี้แหละ แล้วก็ ถ้าหลังๆมาเนี่ยสักประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาหลังๆเนี่ยนะคะ ก็เหมือนตัวตัวที่อัลตราซาวด์นมเนี่ยก็จะหายไป แล้วเขาเปลี่ยนเป็นการตรวจแบบเมมโมแกรมที่แบบเป็นเอาเต้านมไปบีบใส่อันนั้นน่ะเออก็จะตรวจ พอตรวจตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะให้เราออกจากห้อง คือเวลาที่เราไปส่วนมากมันจะเป็นเหมือนศูนย์ประชุมของตำบลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นห้องเขาก็จะมีแบบเอาหมอมาวางวางวางไว้อุปกรณ์นู่นนี่นั่น แต่ว่าข้างนอกอ่ะมันจะมีรถ รถที่เอาไว้ตรวจอ่าภายใน กับ อ่าตรวจลำไส้ แล้วก็สแกนจะมีรถสองคันเว้ย แล้วนั่นคือผัวฉัน มีรถสองคัน พอเราตรวจอ่าที่เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะไออัลตราซาวด์หน้าอกเสร็จใช่ไหมคะ ก็คือยังไม่ต้องเปลี่ยนชุดให้ใส่ชุดที่เขาให้มาก่อน แล้วก็เดินออกไปข้างนอกเขาก็จะเป็นเป็นกระดาษอันนั้นแหละเป็นไฟล์ที่เราได้มาตั้งแต่แรกนะคะ เขาจะให้มา ก็เอากระดาษไฟล์เนี้ยไปที่รถคันคันไหนก่อนก็ได้ อย่างอันนี้คือแบบจูนสมองของปีที่แล้ว เข้าไปของเราเนี่ยเข้าไปที่รถตรวจ อ่าตรวจภายในก่อน เข้าไปที่รถตรวจภายในนึกออกรถตรวจภายในเนี่ยนะมันจะเป็นพอขึ้นไปปุ๊บมันจะมีผ้าม่านสองชั้นปิดไว้ พอเข้าไปข้างในก็จะมีผ้าม่านอีกชั้นหนึ่ง แล้วเขาก็หมอเขาก็จะบอกเราก็จะบอกชื่อเขาใช่ไหมเขาจะตะโกนถามอะไรเงี้ยเขาเขาดูเราจากกล้องเขาจะมีกล้องวงจรปิดแล้วเขาจะเรียกเราอะไรเงี้ย พอเสร็จปุ๊บเราก็เขาจะบอกว่าอ่ะชื่อคุณนายประดิษฐ์นะคะ เข้าไปในห้อง พอเข้าไปในห้องก็จะเป็นคือรถหนึ่งคันมันจะมีห้องแค่สองห้องเท่านั้นแหละก็จะแบบมีผ้าม่านปิดอีกชั้นหนึ่งเออคือปิดประตูหนึ่งสองแล้วเข้ามาตรงนี้ปิดอีกสามเข้าไปในห้องปิดอีกสี่ก็ปิด แล้วเขาก็จะให้เราแบบถอดกางเกงถอดกางเกงในใช่ไหมคะแล้วก็ให้ขึ้นเป็นขาหยั่งคือตรงบนขาหยั่งเนี่ยพอเราขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะแกไม่ต้องห่วงเขาจะมีผ้าม่านปิด ปิดจนถึงประมาณท้องเรา เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นหน้าหมอ เราจะเห็นแค่ขาเขา <laughs> เราจะไม่เห็นหน้าหมอแล้วพยาบาลก็จะเดินมาบอกว่าอ่ะเอาขาหยั่งขาขึ้นตรงนี้ตรงนี้นะคะ อะไรอย่างนี้แล้วก็หมอเขาก็จะมาแล้วเขาก็จะแบบหมอเขาก็จะไม่พูดอะไรมากนะส่วนมากจะเป็นพยาบาลพูด เพราะว่าหมอกับผู้ชายไงเขาคนญี่ปุ่นเขาก็อาจจะแบบไม่สบายใจมั้งอะไรเงี้ยก็จะตรวจตรวจภายในก็จะแบบเขาก็จะปาดล้วงอะไรของเขาไปสักแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จไม่นานหรอกแบบไม่เกินนาทีอ่ะก็เสร็จพอเสร็จปุ๊บอ่ะลงเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าเสร็จ ก็ไปเปลี่ยนรถไปรถอีกคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่งจะเป็นการตรวจเมมโมแกรมตรวจเมมโมแกรมนะคะถ้าจำไม่ผิดเมมโมแกรมบางทีเลือกได้นะเออว่าเราจะตรวจหรือเราจะไม่ตรวจอะไรเงี้ยก็ไปตรวจเมมโมแกรมพอเมมโมแกรมเสร็จปุ๊บก็ลงมาจากรถอีกคันหนึ่งคือเมมโมแกรมรถคันเดียวเลยนะแล้วก็ไปรถอีกคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่งจะเป็นการเอ็กซเรย์ปอดก็คือเอ่อเขาก็จะดูว่าแบบใส่เสื้อในมีโครงเปล่าเขาก็จะให้ถอดออกหมดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์ปอดเสร็จปุ๊บก็จะเดินไปอันสุดท้ายก็จะเป็น กินไอ้แป้งขาวๆอ่ะ เออ ก็คือแบบห้ามเลอ อันนี้คือแบบว่าต้องจำนะ ห้ามเรอ คือเขาจะมีผงสีขาวๆใช่ไหม ผงให้กินเข้าไป เสร็จแล้วก็กินน้ำซึบ แล้วมันจะอยากเลอมาก แกจะอยากเลอมาก แกต้องแบบ อั้นไว้ อั้นไว้ แล้วก็เขาจะให้ไอ้น้ำขาวๆ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้แป้งๆอ่ะ กินอัดเข้าไป กุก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  แกจะอยากเรอมาก แต่แกต้องกลั้นเอาไว้ เพราะถ้าแกไม่กลั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา แกจะต้องไปเอาท่อ เอากล้องยัดเข้าปากนะ ถ้าแกไม่กลั้นนะ พูดจริง เคยมาแล้ว แล้วก็กินกินกึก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 เข้าไป แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง เขาก็จะเอาแกไปขึ้นเครื่องเล่นที่แบบว่าขึ้นไปแล้วก็แบบต้องจับสองข้างอย่างเงี้ย แล้วเครื่องก็จะหมุนกึกกึก แล้วเขาก็จะบอกคุณว่าหมุนซ้าย หมุนขวา กบกลับหลังหันหมุนหน้าสองทีหมุนตลบหลังสองทีอะไรอย่างนั้นน่ะ เออแบบหมุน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 เพื่อที่จะแบบเขาก็จะถ่ายรูปตรงลำไส้แชะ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 ว่าแบบการทางเดินอาหารกระพงกระเพาะนู่นนี่นั่น ก็จะตรวจประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ก็เสร็จ เขาก็จะพอตรวจตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ยามา ซึ่งยาเนี้ย มันก็จะเป็นเหมือนยาถ่ายอ่อนๆที่เอาไว้ให้เราถ่ายไอ้ไอ้แป้งพวกเนี้ยออกให้หมดอะไรเงี้ย ก็คือหมอเขาจะถามนะว่าแพ้ยาไหมมีปัญหาเรื่องการถ่ายท้องหรือเปล่า คือถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการถ่ายท้องกินเม็ดเดียวก็พอ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องการถ่ายท้องก็อาจจะต้องกินสองเม็ด หมายถึงว่ากินเม็ดแรกไปแล้ว แล้วอีกสัก สี่ห้า ชั่วโมงก็กินอีกเม็ดนึงอะไรเงี้ย ต้อง ต้องไปฟังตอนที่เขาพูดอีกทีนึงนะ นั่นแหละ ซึ่ง ถ้าโดยปกติแล้วอะค่ะ สวัสดิการนี้ก็จะเป็นของพนักงานบริษัทใช่ไหม ซึ่ง อ่า ญี่ปุ่นเนี่ย ในแต่ละเขตในแต่ละอำเภอเขาจะมีสวัสดิการที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องไปดูนะ จังหวัดใครจังหวัดมันนะคะ เพราะเขาแยกกันบริหารเนาะ ของโยโกฮาม่าเนี่ย ถ้าตรวจสุขภาพ ถ้าคุณไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทใดๆ ก็ไม่มีนะ เมื่อกี้ถามผัว ผัวบอกไม่มี แต่สิ่งที่มีของโยโกฮาม่าคือการผู้หญิงตรวจ อ่า มะเร็งเต้านม อืม ตรวจมะเร็งเต้านม ซึ่งตรวจฟรีนะคะ อืม เขาจะมีจดหมายมาที่บ้านเลยว่าแบบอยู่จะไปตรวจไหม แต่อย่างฉันนะ ฉันไม่ได้ไปตรวจของโยโกฮาม่า เพราะว่าเราไปตรวจของบริษัทอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องไปทำให้มันซ้ำซ้อน อ่ะ ทีนี้ อันนี้อยากให้ดู อันนี้คือแผ่นที่เขามาตอนที่แบบว่า เอาไว้ตรวจอุนจินะคะ น่ารักไหม เอ็นดูเนาะ <laughs> จริงๆอ่ะ อันเนี้ยเขาจะมีกระดาษมาอีกอันนึงนะ เป็นกระดาษที่เอาไว้รอง เดี๋ยวเอารูปให้ดู เป็นกระดาษที่เอาไว้รองเวลาที่เราจะถ่ายใช่ไหมคะ เราจะประชุมใหญ่สามัญประจำประจำวันเนี่ย เราก็เอากระดาษอะรองไว้ก่อนข้างล่างตรงชักโครก แล้วเราก็ทำการ เอ่อ ส่งแฟกซ์ พอเราส่งแฟกซ์เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะมีแท่งอย่างเงี้ยมาให้ ซึ่งเขาจะมีมาให้สอง สองอัน เห็นไหม มันจะมี เอ่อ ฉลากสีน้ำเงินกับฉลากสีแดง วัน วันแรกคือฉลากสีน้ำเงิน วันที่สองคือฉลากสีแดง เขาจะให้เก็บตัวอย่างเนี่ยสองครั้งนะคะ แล้วก็ดึงเขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อน เขียนชื่อเสร็จปุ๊บ แล้วเวลาที่เราแบบส่งแฟกซ์เสร็จแล้วอะ เราก็แบบดึงอันนี้ออกมา แล้วก็ปาด ปาดไปบนแฟกซ์ของเรา ปาดไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เอ็นดู อันนี้เป็นมิโซะนะเขาบอก แล้วก็มิโซะหมายถึงมิโซะที่เอาไว้กินอะ แล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่าง อืม แล้วก็แบบยัดกลับเข้าไป แล้วก็เขียนชื่ออะไรเสร็จเนี่ย แล้วก็ส่งเขา ส่วนปัสสาวะเนี่ยเอาไว้วันนั้นเลย เออ อย่างเราอะ ก็ คือมันควรจะต้องมีอ่ะ ไม่รู้สิ คือ ควรจะต้องแบบเราตรวจวันเสาร์ใช่ไหม นี่ก็เตรียมตั้งแต่วันพฤหัสเลยนะ แต่เมื่อวานนี้ถ่ายไม่ออก ไม่ได้ส่งแฟกซ์ แล้วก็ของวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวของวันพรุ่งนี้อีกทีนึง อย่างน้อยอะควรจะต้องมีให้เขาหนึ่งอันเอาไว้ตรวจ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเมาให้ฟังก่อนคร่าวๆ <laughs> มีใครไปตรวจสุขภาพบ้างไหม ควรจะตรวจนะคะ อายุเยอะแล้ว ไม่ควร ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยนะคะ สุขภาพที่ดีถือเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วสำหรับชีวิตมนุษย์คนเราไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ บ๊ายบาย